มองไม่เห็นจริงไปไหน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 วันนี้เหรอ
ไหนอ่ะ
เออ
อ้าว อ้าว
โอ้ยเฮีย เฮ้ยมีอะไรนายที่กูชอบด้วย
มึงโดดนะ
อ้าวเฮียลืมโทษที
อ้าว
เออ ทีหมากู
จับต้มแดกแม่งซะเลยเฮีย
เออ ไม่เห็นรู้นั่นไหม รู้ตรงเนี้ย
อืม เฮ้ยที่เดิมเลยเหรอ
<laughs>
เฮ้ยมีคนนะเนี่ยลงก่อนเรา
เออ เออ เอาอะไรวะแดกแม่งเลย
<laughs> ไอ้เหี้ย
โอ้โหอะไรวะน่ะ
Backpack here. Level two.
ยังอีก
อย่าว่าน้อง
ช่วยด้วย
แพ้ถอยมา
Tossing jump drive.
เฮียชิบหายแล้ว
พี่ไปพี่ไปอยู่พี่ไปอยู่
กำลังวิ่งอยู่หนึ่ง สวยสองสองแล้วเหลือตัวเดียวอีกตัวหนึ่งเกิด
โอ้ย
Reloading.
โอ้ยเจ็บไปทาง
Your lucky day.
ใจ
I got you.
ทำไมอย่างทน เริ่มไปอีกกี่อน
Setting up shop.
นะ ทำไมกูร้องเพลงแล้วกูทำไม ฮะมีปัญหาอะไรกับผมหรือเปล่าครับ
ร้อง ร้องดีมากครับ
พี่
ร้องดีมาก
<laughs> มีปัญหาอะไรกับผมหรือเปล่าครับสักพักหนึ่งไอ้เหี้ยพี่ฮาเนี่ย
Nice choice. You got good taste.
พี่เนี่ย
Don't mind if I do.
เฮ้ยไอ้ เหี้ยกูว่าเคารพพี่กูไอ้เหี้ยมึงทำไม
<laughs>
ดูพี่มึงขับอ่ะดูพี่มึงขับ
เริ่ม เริ่มจะไม่เคารพแล้วไอ้เหี้ย
ดูพี่มึงดูพี่มึงขับอ่ะ
กูก็เห็นแล้วล่ะว่าพี่กูขำมาเพื่อน เออต่อย
เอ้า
เอาไม่ได้ไม่ได้เด็กเลยด้วย
ไหวปะวะเนี่ยเราเนี่ย
กูกดอันนี้บนนี้ไม่ได้หรอ
กดมาได้
เก็บคงเลียวไม่แบ่งใคร
เหลือขอมือ
Open up shop and shut them down.
ไป
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้มันจะขโมยของกู
กูว่ากูว่าคนที่กูจะขโมยอ่ะ
ไอ้เนี่ย เอาแล้ว กูไอ้กดออกยังไงวะไอ้เหี้ย
We've got ten seconds. I hate to say it, but
เหี้ยเอ้ย
โอ้ยเหี้ยกูปวดท้องไม่ไหวแล้ว
ได้ให้ตีกูจะจำไว้นะไอ้สัส
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวที่รักของมึง
เหี้ย
แฟนพี่รักแมทมากเลยนะ
เปิดอันตี
ไม่รักมึงแล้วไอ้เหี้ยต้องมารักกู
กูไม่อะไรฟักยู
ไอ้เหี้ย
It's not Evo Shield here.
มึงชาร์จอันตีใหม่เลย
เอาคนเดียวไม่แบ่งใคร
อีกรอบไปพี่ตี
Hop up here.
บ้าไม่แกล้งน้องแล้ว
Turbocharger.
เหี้ยถ้ากูไม่ได้เกาะม่วงนะไอ้สัตว์
กูว่าไม่ได้
Watch out. Breaking open hole.
ไอ้เหี้ยกระเป๋าไอ้เหี้ย ไอ้เอ้ยพี่ตีไอ้สัตว์
Extended light mag here.
เปิดกล้องไม่ไหวแล้ว
เหี้ยมัน สมัยมันชีวิตมันเศร้าจังวะ
Evo Shield here. Level three.
เหี้ยแม่งเ หี้ยหมอนเอาไปแล้ว
Remember who hooked you up. Your back.
เหี้ยชีวิตมันเศร้าจังวะไอ้สัตว์
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
ตีมึงดึงของมาให้กู เลยนะ
Hop up here.
ชาทาวเวอร์เต็มไปหมดเลย
ไอ้แมทมึงมาช้าตี
เออแล้วตี
ไม่ช้าของมันเองแล้วพี่
เลย
New kill.
ปวดกามอ่ะเฮีย มึงเรียกอติก็ไม่มาช้าครับพี่พี่มาช้าอติมา
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยระดับลงก่อน ร้อยระดับลงก่อนร้อยระดับลงก่อน
กูชุดแล้ว
โอเคได้ละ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 
เอาชาร์จ
กูเห็นของม่วง
เอ้าไม่ได้
อ้าว
เอาพี่ดัดแล้วไม่ได้เนี่ย
อะไรวะเนี่ย
เฮีย
เฮ้ยเกมกู
Open up shop and shut them down.
กูคงไม่ชอบกูแหละไอ้เหี้ย
<laughs>